Big win มาอีกครับ เอาเรื่องนะ 2,355 เลยนะ 30,000 เลยคุ้มแล้วที่เราเสียไปไปมาอีกคูณ2ไป 9,500 นะทุกคน 80,000
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม ผู้ที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซุปเปอร์บัสยอดนักปั่นอีกเช่นเคยครับทุกคนวันนี้เรามาอยู่กันที่ค่ายเกม yggdrasill เหมือนเดิมนะครับทุกคนViking Go Berzerk Viking Go Berzerk ทุกคนซื้อนะครับวันนี้มีอยู่ 58,000 ครับเติมพันไปซื้อไว้ที่ 11,250 บาทนะครับทุกคนไปเลย โอเคไป spin มาแล้วครับนานหน่อยละกัน2นะ โอเคผมโชคดีเนี่ย อ่ะ โอเคแตกนะครับซื้อไป 10,000 หมื่นที่สองครับ ตัดมาหนึ่ง จัดมาอีกหนึ่ง อันนี้ผมน่าจะพอแล้วนะ โอเคอย่าแตกนะโอเค พอแล้วครับไปแล้วแค่นี้แหละกลัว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  <laughs> โอเคไว้3ตัว ซื้อไป 20,000 นะ 22,000 เลยนะ เฮ้ยเฮ้ย จะคุ้มไหม ขอให้คุ้มแล้วกันนะผมซื้อไป 20,000 นะไม้แรกแตกนะ อุ้ยบิ๊กบินว่ะ โอเค 7,000 ละ ไว้นี้โดนฆ่านะสู้ไม่ได้นะครับ ชนะ 2,000 นะครับ จะคุ้มไหม อีก2สปิน เอ๊ะไว้จะเต็มหน้ากระดานแล้วนะ
ว้าว
บิ๊กวินมาอีกหนึ่ง เออ 16,000 ละ อย่าให้มันฆ่าอย่าให้มันฆ่าโอเค Big win มาอีกครับ เอาเรื่องนะ 2,355 เลยนะ30,000 เลยคุ้มแล้วที่เราเสียไป ที่เราเสียไปนะ เฮ้ยโอ้โหโดนฆ่าไป2นะ ไปมาอีกคูณ2ไป 9,500นะทุกคน 80,000 ทุกคน 87,000 คุ้มแล้วที่เราเสียไปซื้อไปไม้แรกแตกไม้ที่2ก็มานะ 87,000 87,360 บาทนะครับทุกคนโอ้โหอย่างคุ้มนะซื้อแค่10,000 เดียวนะครับทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับซุปเปอร์บัสขอตัวก่อนแล้วกันนะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามช่องซุปเปอร์บัสยอดนักปั่นด้วยนะครับ สำหรับใครที่อยากเล่นนะครับลิงก์ใต้คอมเมนต์เลยนะครับทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม